วันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่สำคัญยิ่งนะครับของ การสนองแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนรีรัตนราชกัญญาที่มีพระราชปณิธานที่จะช่วยแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในการที่ขับเคลื่อนงานผ้าไทยใส่ให้สนุกวันนี้การที่ภาคเอกชนขนาดใหญ่นะยักษ์ใหญ่อย่างทิพยประกันภัยเนี่ยนะครับท่านลงมาช่วยสนับสนุนด้วยการ เริ่มต้นที่ผู้บริหารและพนักงานในองค์กรของทิพยประกันภัยช่วยกันสวมใส่ผ้าไทยการซื้อเสื้อผ้ามาสวมใส่ไม่ใช่แค่ซื้อเครื่องนุ่งห่มเพื่อความสวยงามอย่างเดียวแต่จะเป็นการซื้อเสื้อผ้าที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือคนไทยด้วยกันให้มีรายได้ที่ดีเพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นเนี่ยถือว่าวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ของชาติไทยได้วันหนึ่งนะครับที่ภาคเอกชนได้ช่วย ในการที่จะสนับสนุนผ้าไทยนะครับให้เป็นช่องทางที่ทำให้คนในชนบท ได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น
โครงการนี้ก็คือโครงการ ชิคแอนด์ชิล ด้วยผ้าไทยไปกับทิพยะนั้นนะครับเป็นโครงการที่ริเริ่มขึ้นมาร่วมกันกับกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วเราก็เห็นว่าทิพยะเป็นองค์กรหนึ่งนะครับที่เติบโตมากับสังคมไทยถ้าเราได้มีโอกาสที่จะช่วยเหลือสนับสนุนโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในชนบทนั้นสามารถที่จะลืมตาอ้าปากหรือมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเราก็พร้อมที่จะเข้าไปร่วมดำเนินการการเริ่มเปิดตัวในวันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเปิดแล้วก็จบกันในวันนี้แต่เราก็จะร่วมกับโครงการร่วมกับผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับดำเนินโครงการนี้ไปตลอดทั้งปีเรายังมีแนวความคิดที่จะนำผ้าไทยมาประยุกต์ดัดแปลงเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องแบบของทิพยประกันภัยในการเปลี่ยนเครื่องแบบครั้งหน้าด้วยสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เป็นการริเริ่มไม่ใช่จากผมอย่างเดียวนะครับเรามีคณะทำงานทีมงานของทิพยประกันภัยนะครับซึ่งก็เป็นคนรุ่นใหม่เป็นเด็กรุ่นใหม่ก็เชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าเราจะเป็นจุดประกายเล็กๆดวงหนึ่งนะครับที่ทำให้ทุกๆหน่วยงานทุกๆองค์กรโดยเฉพาะองค์กรภาคเอกชนในประเทศไทยนั้นนะครับหันมาให้ความสนใจและก็สนับสนุนการใช้ผ้าไทยร่วมกันครับ